ยื่นพรบกัญชากัญชงเข้าไปแล้วมีการเมืองเข้ามาตีกันไปตีกันมาถอนเข้าถอนออกนะถอนเข้าชักเข้าชักออกออกกระทรวงชักเข้าชักออกโอ้พูดจริงๆเหมือน
สำหรับรสชาติคลิปในวันนี้สาระ5บันเทิง0ความฮา0นะจ้าวันนี้สาระล้วนๆจ้า
สวัสดีครับพบกับกานต์ จิ๊กโก๋ตัวบท FC EP ที่ 997 ครับก็เมื่อวานนะครับเมื่อวานวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้เซ็นนะครับประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมวงเล็บกัญชานะครับพุทธศักราช 2565 จริงๆอันนี้คือตัวที่2เนาะของในส่วนของกัญชาเนี่ยเนาะแล้วก็ตัวแรกเนี่ยเขาเคยประกาศไว้ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 2565 แล้วก็นักข่าวเนี่ยรวมถึงสื่อโซเชียลเนี่ยเขาก็พาดหัวข่าวประมาณว่าควบคุมช่อดอกแล้วตบมือเฮ้ย ประเด็นวันนี้เราจะมาพูดกันถึงประกาศตัวนี้ครับประกาศตัวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับสมุนไพรควบคุมที่เขาบอกว่าควบคุมช่อดอกเนี่ยมันจริงไม่จริงและมันดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวอันเนี้ยเราจะลองมาอธิบายให้ท่านฟังก่อนอื่นนะครับผมย้อนกลับไปนิดนึงครับย้อนกลับไปที่ประกาศตัวแรกเนาะตอนแรกเนี่ยเขาได้กำหนดกัญชาเป็นสมุนไพรควบคุมอยู่แล้วนะครับโดยประกาศตัวนี้ออกตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2515 ในข้อ1ของประกาศตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองขึ้นให้ดูเนาะเขาบอกว่าให้กัญชาและสารสกัดของกัญชาซึ่งเป็นพืชตระกูลแคนนาบิสเป็นสมุนไพรควบคุมแสดงว่าไอ้ประกาศตัวเก่าอันเนี้ยนะครับเขาบอกว่ากัญชาเนี่ยทั้งต้นเลยหรือสารที่สกัดออกมาจากส่วนไหนของกัญชาก็ตามเป็นสมุนไพรควบคุมทั้งหมดเลยอันนี้คือของเก่าที่เขาประกาศ ของใหม่เนี่ยนะครับที่เพิ่งเซ็นประกาศไปเมื่อวานเนาะ เขาใช้คำว่านะครับใช้คำว่าให้กัญชาซึ่งมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าแคนนาบิสเดี๋ยวขึ้นชื่อด้านใต้แล้วกันเขาใช้ชื่อศัพท์เฉพาะยาวมากนะครับรวมถึงชื่อวิทยาศาสตร์อื่นอันเป็นชื่อพ้องกันจำเพาะส่วนดอกนะครับช่อดอกเป็นสมุนไพรควบคุมของเดิมกัญชาทั้งต้นเป็นสมุนไพรควบคุมใช่ไหมใครจะทำอะไรต้องทำไปตามระเบียบที่เขาควบคุมใช่ไหมแต่ของใหม่นะครับย้ำเลยนะเขาบอกว่าจำเพาะส่วนของช่อดอกเป็นสมุนไพรควบคุมอ้าวก็แสดงว่าที่ออกวันนี้ที่นักข่าวก็ตีข่าวเอ้ยเราจะเริ่มเข้มขึ้นมาแล้วนะเกี่ยวเรื่องกัญชาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่จากที่ควบคุมทั้งต้นของใหม่ใช้คำว่าจำเพาะส่วนของช่อดอกเป็นสมุนไพรควบคุมปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นมาครับก็คือว่าส่วนอื่นไม่ใช่สมุนไพรควบคุมไง รากต้นใบอย่างเงี้ยไม่ใช่สมุนไพรควบคุมเลยจะควบคุมได้เฉพาะช่อดอกตามประกาศตัวใหม่เท่านั้นคราวนี้เราลองมาเล่าแบบคร่าวๆให้ฟังแล้วกันผมก็เพิ่งอ่านย้ำนิดนึงนะครับประกาศตัวนี้ผมเห็นแต่ผมยังไม่ได้เห็นลงราชกิจจาน่าจะอีกเร็วๆเนี่ยนะครับเมื่อประกาศเมื่อไหร่ก็บังคับใช้ ประเด็นที่มันจะต้องตีความเนี่ยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้บอกแล้วว่าจากที่เคยควบคุมทั้งต้นรวมถึงสารสกัดเนี่ยปัจจุบันเขาใช้คำว่าจำเพาะส่วนของช่อดอกเป็นสมุนไพรควบคุมดังนั้นการจะทำอะไรกับสมุนไพรควบคุมเนี่ยมันจะต้องปฏิบัติไปตามระเบียบซึ่งเขากำหนดไว้ในข้อ3ของประกาศตัวนี้นะครับย้ำกลับไปอีกรอบนะจากเดิมที่เคยเป็นต้นนะครับควบคุมทั้งต้นรวมถึงสารสกัดของใหม่นะครับไปดูข้อ2ก็บอกว่าจำเพาะส่วนของช่อดอกเป็นสมุนไพรควบคุมอันอื่นไม่เป็นใบเบยไม่เป็นเลยนะตอนนี้เมื่อ เป็นสมุนไพรควบคุมครับเฉพาะส่วนช่อดอกเนี่ยต้องดำเนินการยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นการศึกษาวิจัยแปรรูปอะไรก็ตามเนี่ยต้องทำตามระเบียบแต่ผมจะเน้นย้ำไปในส่วนของบางวงเล็บแล้วกันเนาะที่เกี่ยวกับประชาชนเนาะเช่นกรณีของห้ามจำหน่ายสมุนไพรควบคุมหรือแปรรูปสมุนไพรควบคุมให้เด็กอายุต่ำกว่า20 ปีสตรีมีครรภ์หรือสตรีให้นมบุตรอันเนี้ยของเดิมเขาก็มีแต่ของเดิมเนี่ยเขาควบคุมทั้งต้นใช่ไหมเขาบอกพืชทั้งต้นแต่ของใหม่ใช้คำว่าช่อดอก เป็นสมุนไพรควบคุมดังนั้นไอ้กรณีที่ห้ามขายให้เด็กอายุต่ำกว่า20หรือสตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตรเนี่ย ห้ามขายเฉพาะช่อดอกเหรอครับดูมันจะอ่อนลงใช่ไหมถ้าตีความตามตัวบทเป๊ะๆเนี่ยหรือนะครับบางอันที่ออกมาเช่นข้อ3วงเล็บ4เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาจากของเดิมก็คือห้ามจำหน่ายสมุนไพรควบคุมหรือแปรรูปสมุนไพรเพื่อการค้าให้กับนักเรียนนิสิตหรือนักศึกษา ฟังเหมือนแบบจะดูดีอะเนาะแต่ผมว่ากฎหมายมันก็แปลกๆนะคุณลองคิดนิดนึงนะ ถ้าบอกว่าห้ามจำหน่ายให้กับนักเรียนนักศึกษาลักษณะเนี่ยหรือนิสิตเนี่ยถ้าใช้คำอย่างเงี้ยนะปัญหาใหญ่เกิดขึ้นในอนาคตเลยผมติ้งต่างให้ฟัง คนอายุ55แล้วกันไปสมัครเรียนนักศึกษาปริญญาเอกเขาเป็นนักศึกษาไหมเป็นไง ดังนั้น เขาห้ามซื้อสมุนไพรควบคุมตัวนี้ทั้งที่อายุ55แล้วใช่ไหมแต่ในทางกลับกันครับเด็กบางคนจบม.6 มาอายุ21ไม่ได้เรียนต่อเขาไม่ใช่นักศึกษาแสดงว่าซื้อได้แต่ไอ้55ซื้อไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ก็ลองตีความกันเองอ่ะใช้คำเนี่ยนิสิตนักศึกษาจริงๆสมควรกำหนดอายุไว้ให้มากกว่านี้นะครับ กรณีอันอื่นครับ ก็จะมีเช่นนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังนะเขาบอกว่าห้ามจำหน่ายสมุนไพรควบคุมในสถานที่ประกอบการคำว่าสถานที่ประกอบการเนี่ยกว้างมากอะไรก็เป็นสถานที่ประกอบการได้เช่นผับบาร์เทคคลินิกโรงพยาบาลหรืออะไรพวกนี้เป็นสถานที่ประกอบการได้หมดแต่เขามีข้อยกเว้นเฉพาะเกี่ยวกับวิชาชีพนะครับเดี๋ยวไอ้ตัวเต็มๆของประกาศตัวนี้เดี๋ยวแปะไว้ด้านใต้คอมเมนต์นะครับ ว่าง่ายก็คือว่าไม่สามารถขายในสถานที่ประกอบการนั้นได้ ถ้าเขียนไว้คร่าวๆแค่นี้ก็ขายข้างนอกหรือซื้อจากข้างนอกเข้าไปใช้ข้างในมันก็ได้หมดในสถานประกอบการคือมันกว้างเกินนะครับต่อมาครับเขาบอกว่าห้ามจำหน่ายสมุนไพรควบคุมหรือสินค้าที่แปรรูปจากสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้าผ่านเครื่องจำหน่ายอัตโนมัติจริงๆแล้วของเดิมก็มีลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่เขาควบคุมนึกออกปะควบคุมทั้งต้นแต่ของใหม่เมื่อกี้ผมให้ดูแล้วเขาบอกว่าไอ้สมุนไพรควบคุมเฉพาะช่อดอกกัญชาเท่านั้นดังนั้นคุณจะเคยเห็นนะครับน้ำวิตามินของที่ที่หนึ่งที่เขามีรูปกัญชาเนี่ย ของเดิมเนี่ยเขาน่าจะแบบไม่สามารถที่จะขายผ่านตู้อัตโนมัติได้แต่ถ้าของใหม่เนี่ย ผมบอกแล้วไงไม่ได้ควบคุมทั้งต้นไงควบคุมเฉพาะช่อดอกเป็นสมุนไพรควบคุมดังนั้นไอ้น้ำที่ผสมกัญชามันขายในตู้ได้มันดีกว่าเดิมอีกผมก็ไม่รู้ว่าเขียนมีช่องโหว่หรือว่าผิดพลาดประการใดนะรวมถึง อะไรนะขายผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ จริงๆก็ดูจะเหมือนดีแต่พอย้อนกลับไปดูคำว่าสมุนไพรควบคุมกลายเป็นอะไรครับจำเพาะช่อดอกที่ห้ามใช่ไหมลงอินเทอร์เน็ตหรืออะไรขายใช่ไหมแต่ถ้าเขาขายใบกัญชาอัดแท่งหรืออะไรก็ตามขายได้อีกเพราะสมุนไพรควบคุมคืออะไรครับคือเฉพาะช่อดอกไงกฎหมายมันอ่อนลงอ่ะห้ามโฆษณาสมุนไพรในทุกช่องทางการค้าของเดิมเนี่ยผมบอกเลยไอ้วิตามินตัวเนี้ย ไอ้วิตามินเนี่ยเป็นน้ำอะไรเงี้ยเขาจะไม่กล้าโฆษณาใช่ไหมถ้าใช้คำว่า สมุนไพรควบคุมเป็นทั้งต้น แคนนาบิสทั้งต้นกัญชาทั้งต้นอย่างเงี้ยแต่ของใหม่ก็ดันไปใช้เนี่ยมันมีปัญหาไอ้เรื่องคำนิยามว่าเฉพาะช่อดอกจึงเป็นสมุนไพรควบคุมแสดงว่าใครผลิตน้ำใบกัญชาไม่ใช่ช่อดอกใช่ไหมน้ำใบกัญชาประกาศขายผ่านอินเทอร์เน็ตได้เหรอครับใช่ไหมโอ้โหปวดหัวครับห้ามจำหน่ายสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้าที่วัดหอพักสถานสวนสาธารณะสวนสัตว์สวนสนุก ปวดหัวเลยเพราะว่าควบคุมเฉพาะช่อดอกแสดงว่าใบขายได้หมดขายได้ทุกที่ว่าง่ายๆนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูกันนะครับว่าของใหม่เนี่ยดูเหมือนจะดีแต่เอาจริงๆแล้วไม่รู้มีช่องโหว่หรือเปล่าอันนี้คือประกาศนะครับ ในส่วนของผู้ที่กระทำความผิดแล้วกันย้ำอีกทีแล้วกันว่า ของเดิมควบคุมทั้งต้นของใหม่ควบคุมเฉพาะช่อดอกนะครับตามประกาศตัวนี้เดี๋ยวแปะไว้ดูนะครับคราวนี้นะครับกรณีที่มันมีการละเมิดหรือทำผิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับมีคนถามผมมาเยอะเลยว่าเจ้าพนักงานไหนสามารถควบคุมหรือจับได้บ้างผมก็ต้องตอบอย่างนี้นะครับเขาออกตามอะไรครับออกตามนี่ครับเขาออกตามพระราชบัญญัตินะครับคุ้มครองส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยปี 42 จะถามว่าใครมีอำนาจในการจับกุมดำเนินการบ้างก็ต้องบอกอย่างนี้บอกว่าก็ต้องไปเปิดดูไอ้พรบตัวนี้แหละซึ่งพรบตัวนี้นะครับถ้าเราเปิดดูนะครับเป็นพรบเมื่อปี 42 เนาะคำนิยามนะครับในมาตรา 3 ก็บอกว่าพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยหมายถึงผู้อนุญาตในทะเบียนและผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งรัฐมนตรีในที่นี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่คือพรบก่อนต้องไปออกอีกว่าใครมีอำนาจใช่ไหมครับตอนนี้ผมก็มาเปิดกฎกระทรวงครับกฎกระทรวงนี้ก็ออกเมื่อปี ออกตามกฎหมายตัวนี้ปี 42 นะครับเขากำหนดไว้นะครับเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวขึ้นหน้าจอแล้วแปะให้ดูหมดเลยเขาบอกว่าข้าราชการผู้ดำรงตำแหน่งเช่นปลัดกระทรวงรองปลัดกระทรวงผู้ตรวจการกระทรวงสาธารณสุขสาธารณสุขนิเทศอธิบดีการแพทย์แผนไทยรองอธิบดีการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางว่าง่ายๆคนที่มีชื่อส่วนใหญ่จะเป็นแพทย์หมดเลยนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่อย่างเช่นสาธารณสุขจังหวัดแพทย์แผนไทยแล้วก็รวมถึงสาธารณสุขอำเภอพวกนี้คือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจตามพรบนะครับคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยจะเห็นได้ว่าไม่มีคำว่าเจ้าพนักงานตำรวจอยู่นะครับ คุณจำได้ไหมลอง search อินเทอร์เน็ตย้อนกลับไปดูครับเคยมี นะครับสมัยสักก่อนหน้าเนี่ยประมาณ 2-3 เดือนนะครับก็คือว่ามีการที่กระทรวงสาธารณสุขเขาทำหนังสือส่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมให้ควบคุมจับคุมการขายช่อดอกกัญชาแล้วอยู่ๆผ่านมาสักวันหรือ2วันเขาก็ทำหนังสือขอถอนหนังสือคืนหนึ่งในประเด็นของการถอนหนังสือคืนคืออะไรไหมครับ เพราะว่า สาธารณสุขเอาเรื่องไปให้ตำรวจนะครับเขาดำเนินการจับกุมปราบปรามแต่ว่าตำรวจเขาไม่ใช่พนักงานเจ้าหน้าที่ไอ้ตามพรบคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยไงรัฐมนตรีไม่ได้ประกาศให้เขาเป็นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เขาจึงไม่มีอำนาจนี่คือประเด็นหนึ่งที่สาธารณสุขรีบถอนหนังสือเข้าไปเลยเพราะว่ามันพูดง่ายๆแหละเหมือนว่า เอาไปให้คนที่เขาไม่มีอำนาจจับมันทำไม่ได้ดังนั้นถ้าจะจับตามพรบตัวนี้ก็ต้องบอกว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ตามที่ผมกล่าวต้องไปจับเองไม่ว่าจะเป็น แล้วมันปลัดกระทรวงสาธารณสุขรองปลัด สาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอต้องไปจับเองเจ้าพนักงานตำรวจเขาจะเป็นได้แค่ผู้ช่วยเจ้าพนักงานและเมื่อในฐานะผู้ช่วยเจ้าพนักงานเนี่ยนะครับเวลาจับเนี่ยเขาจะไปแจ้งสิทธิ์แทนคุณไม่ได้นะดังนั้นสาธารณสุขเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขต้องหัดแจ้งสิทธิ์ไปนะไม่ใช่ให้ผู้ช่วยเจ้าพนักงานแจ้งนะครับตำรวจจะแจ้งไม่ได้เด็ดขาดและไปจับเองไม่ได้ไม่ได้มีสถานะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายครับคลิปจริงๆแล้วเกี่ยวเรื่องกัญชาเนี่ยผมทำไล่เรียงตามสเต็ปไปเยอะเลยก็คือกฎหมายเนี่ยออกกระปิดกระปอยนะตั้งแต่ปลดกัญชาออกจากยาเสพติดประเภท5มีประกาศควบคุมมีการยื่นพรบกัญชากัญชงเข้าไปแล้วมีการเมืองเข้ามาตีกันไปตีกันมาถอนเข้าถอนออกนับถอนเข้าชักเข้าชักออกออกกฎกระทรวงชักเข้าชักออกโอ้พูดจริงๆเหมือน น้ำจะแตกอะครับชักอยู่นั่นแหละนะครับก็บอกตรงๆว่าชาวบ้านก็ปรับไม่ทันหรอกขนาดนักกฎหมายยังปรับไม่ทันเลยส่วน นักการเมืองบางพรรคนะครับ ที่กำลังจะบอกว่าให้นำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดประเภท5ผมบอกเลยนะครับไม่รู้ละคุณสร้างกระแสเลยก็ตามแต่ตอนนี้คุณไม่ทันแล้วถ้าคุณนำกัญชาย้อนกลับไปเป็นยาเสพติดประเภท5เนี่ยเดือดร้อนกรมราชทัณฑ์เลยเพราะคุกในประเทศไทยไม่พอขังหรอกคุณต้องสร้างคุกเพิ่มอีกสัก10,000 แห่งผมบอกงี้เลยดังนั้นก่อนจะทำอะไรก็ตามนะครับในฐานะที่คุณเป็นป้าปดาป้าป้าขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อก็คิดดีๆแล้วกันเวลาจะออกอะไรนะครับแล้วก็พรบกัญชากัญชงอ่ะก็อย่าเป็นเกมการเมืองกันมากรีบออกมานะครับเพื่อจะได้ควบคุมกัญชาเนี่ยซึ่งตอนนี้มันแทบจะฟรีเลยเนี่ยนะครับฟรีสไตล์เนี่ยออกมาได้แค่นี้ตามพรบตามกฎกระทรวงของสาธารณสุขแค่นั้นเองอยากจะให้มันมีกฎหมายในลักษณะพรบออกมาและก็มีการควบคุมอย่างเข้มงวดนะครับเพื่อเด็กและเยาวชนแต่ก็ย้ำว่าย้อนกลับไปเป็นยาเสพติดประเภท5ไม่ได้แล้วไม่งั้นคุกประเทศไทยไม่มีขังนะครับเต็มไปหมดแล้วขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับผมกานต์ จิ๊กโก๋ตัวบทสวัสดีครับ
5, 4, 3, 2, 1.